สวัสดีค่ะ ทุกคน ตอนนี้สี่โมงเย็น อากาศดีเลยจ้ะ อากาศก็เป็นจั่งซี้เนาะบัดเนาะ เหมือนฝนจะตกลมเย็นดีมาก ปูน เดี๋ยวเราไปแหย่ไข่มดแดงก่อน ไฟดอนมา อุ๊ย หมด ไป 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 มาก็ไม่เรียกเด้ นั่งรออยู่ตั้งนาน เขาไม่ได้ฝอย เขาโหลดไอ้นี่อยู่ นึกว่ายังไม่มา โอ้ มาก็บ่เอิ้น ย่าหยัง เจ้าของมาก็ต้องเอิ้นเขา บ่แม่นมาจั่งซี้ เฮ้ย น้อย ไหน ไหน ใส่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  เออเออเออโอ๊ย วิสาวิสาแง่ไข่มดแดง <laughs> แล้วเห็นบ่บุติ อ่าเบิ่งเด้อบัดทีนี้ ได้บ่ อืม มี ไข่ไหม ใส่มันกันนะ นี่เด้อจ้า วิถีบ้านๆ โอ้ มีไข่อยู่ตัวนี้ ได้การได้การ ฮะ ถ้าก็บ่ใส่ถุงปุ๋ยเอาคือเพิ่น เป็นตาได้กินบ่ล่ะ เป็นตาได้กินไหม บรรยากาศทุ่งนาจ้ะทุกคน สี่โมงแต่ว่าแดดมันบดเด้อจ้ะ ก็เลยได้ออกมาเล่นทุ่งนาเนาะ เอ้ย โชคหมานบ่มื้อนี้ แอดมินก็ไม่โชคเลย ฮะ ไปแต่แง่ได้บ่เนาะพ่อใหญ่ดอน อื้อ ปีนกันแท้ขึ้นไปเบิ่งเนาะกันนะ ป๊าด พู้นน่ะ ลูกน้องมาเฝ้า สระน้ำ ได้บ่เดี๋ยวนี้ ฮะ มีไข่ไหมคุณ หืม มีอยู่บ่หลาย ก็ลมดีแท้น้อ อืม เอาลงก่อนบ่ ใส่เบิ่งกันน่ะโชว์ฝีมือกันน่ะ เอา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 
โอ้ตาย
เทเบิ่งเบิดละเบิดบาดนี่ ใส่ เคาะบ่
ได้อยู่ไข่ผากมัน
ใส่โอ๊ยไข่ผักก็ยำได้อยู่ดิ ใส่ใส่ใส่
บ่ใหญ่ปานใด
ได้อยู่เคาะก่อน มีอีกบ่ เออไข่ผักก็กินได้ เอาเคาะใส่คุก่อนบ่
โอ้ย
เพราะว่ามันจะไต่เจ้าไหม คุณเคาะลง เดี๋ยวมันจะบอกกูอีกเดี๋ยวเนาะ แหงบัดถือกอยู่เด้อเด้อเด้อ มีอีกบ่ เฮ้ย เออธรรมดา
ย้อนยางไปหาห้างไป
งานไปหาใส่ละ
ซองมือ
อุ๊ยแว่นตาบ่ได้เอามาเด้
ตาฟ้าตาฟ้าแต่
เอาอีหลีขนาดเจ้ายางมาข้อยยังบ่อยบอดเบิ่งให้เดี๋ยวบ่เห็น
ตาฟ้า
นี่ไงต้นหนึ่งนี่คุณ ข้างหน้าก็แย่แล้วเปลงห้าวได้ บักบาจะเป็นหน่วยแล้วเด้อพี่น้อง คุณน่ะ บักว่าบักว่า ไปทางไหน พุ่นทางโฮมบักว่าอยู่สาพุ่น ไปจ้าตามไปดู มันสิแตกคือเอาใส่คูก่อนแน่ อย่าบอก เพิ่นว่า แล้วเอาต้นมั่งมีไปปลูกไหมนี่ มั่งมีข่อยก็ออกมาเนี่ยน้อยมา เบิ่งเด้อค่ะบรรยากาศทุ่งนา เดี๋ยวว่าเทใส่ก่อนเจ้าของก็เสือเขาในเปียง
มันบ่แม่นไทย
บ่แม่นก็เอา
เอาหยังมันบ่แม่นไทย
เออเอออย่าเพิ่งเอาคันเดี๋ยว เอาไปเลยถือไปอย่างนี้แหละข้อแมลงออก เออ ต้องเห็นทั้งสั้น อืม ถูกต้อง เป๊ะ ลมเย็นดีมาก ไปหาแย่ไข่มดแดงร้องยังไงไม่ให้ติดลิขสิทธิ์
ขึ้นกกโพกว่า
ไปหา มีป่ะ โอ้ย มีแต่ผู้พิการเนาะ พูนเด้อจ้า หมองพูนเด้อที่เราไปไต่เขียดพูน โอ้ย ลมเย็นดี ประมาณเดือนนึงละ เพิ่งจะได้เจอลม อ้าวพ่อยายดอนแย่ไป สูงสูง
บ่ได้เหี้ย ตัว
ฮะ พี่เด้ขึ้นเทิงพี่เด้ พี่ โอ้ คือไปจำดอแท้ ปื๊ด บักสูงหนึ่งบัดนี้ เดี๋ยววะ ถึงไหม ไม่ถึง โอเคค่ะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ไหนเอามาโชว์ดิ น้อยน้อยน้อย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อจ้า